เอาละครับผมกลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาอยู่เกม Dragon Ball Legends กันอีกเช่นเคยนะครับผมในวันนี้เราก็จะมาทำการ PvP Showcase Legends Limited Super Vegito Zenkai 7 14 ดาวแดง Fully So Boosted นะครับผมนั่นคืออัดแน่นเต็มเปี่ยมเอียดๆเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับก็เป็น Legends Limited ที่ hype มากๆนะครับในตอนปีหนึ่งนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าหลายคนนี้น่าจะบ้าคลั่งกันทีเดียวนะครับกับความเก่งกาจของหมอนี่นะครับแต่ด้วยเวลาที่ผ่านมานะครับก็แน่นอนว่ามีการที่จะตกหล่นไปบ้างในความสามารถนะครับผมแม้ว่าจะยืนระยะได้ยาวนานก็ตามทีนะครับแต่ว่าตัวใหม่มันก็แรงเหลือเกินนะครับผมแต่ตอนนี้ได้รับการ buff มาอย่างเต็มที่นะครับทั้ง stat แล้วก็ unique นะครับผมที่เพิ่มขึ้นมานะครับทั้งการจั่วการ์ดเพิ่ม card draw speed ให้ด้วยนั่นเองนะครับสามารถ combo กับ Main Ability ที่เพิ่ม card draw speed อีก 30 วินะครับคุณก็จะมี double card draw speed นั่นเองนะครับผมในทีมนี้นะครับที่ผมจะมาเล่นกันนั่นก็คือทีม Super Saiyan นั่นเองนะครับผมที่มีบาดักแล้วก็ฟิวเจอร์โกฮังสีเหลืองนะครับผมแล้วก็มีตัว buff นะครับซึ่งไม่มีเซนไค buff ให้กับซูเปอร์บีโต้นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราจะมาดูพลัง pure ๆนะครับที่ได้รับการ buff ก็ไม่ pure หรอกนะเพราะว่ามันได้รับการ buff จากบาดักนั่นเองนะครับผมแน่นอนว่านะครับทีมนี้เป็นทีมที่ค่อนข้างดีนะครับสามารถเล่นได้ใน PvP ยุคปัจจุบันโอเคเลยนะเพราะว่าเบจิโต้นะครับก็ยังมีความสามารถในการที่จะ cover chain strike ได้นะครับซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆส่วนบาดักก็แข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับและนี่คือ Equip ที่ผมจะเอาไปนะครับผมจะเน้น Critical แล้วก็ Strike Damage เพียวๆไปเลยนะครับผมเลยไม่ได้ใส่ในส่วนของ Unique นะครับผม Equip ของ Super Vegito นั่นเองนะฮะเพราะว่าในส่วนนั้นเนี่ยมันจะเพิ่มในส่วน Fusion Warrior นะครับผมก็เลยเน้นนะครับในส่วนของ Critical นะครับเพิ่มขึ้นมาอย่างเต็มที่ให้มันเดือดๆไปเลยดีกว่านะครับก็เลยจัด Equip มาประมาณนี้นะครับผมน่าจะมีพลัง Strike ที่ดุเดือดมากๆแน่นอนนะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็ลองไปเล่นใน PvP กับทีมนี้กันเลยดีกว่านะครับ เจอกับทีม Future Meta เลยนะครับผมมีสามาสีแดงมาด้วยนะครับบาดักสไลด์หลบ2ทีนะครับโดนดักได้นะครับ แล้วก็ส่งโกหังอนาคตมา cover change ทันทีนะครับผมก็รอดูเชิงก่อนครับตัดการ์ดศัตรูพุ่งเข้าไปใกล้ๆโดน PV นะครับจังหวะนี้สวนมาหลบไม่ได้นะครับเรียบร้อยนะครับโกหังโดนเปิด combo ค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับส่งซูเปอร์บีโตมารับแทนนะครับผมสามารถลงมาแล้วนะครับเมื่อกี้ถ้าสามารถยิงเองน่าจะน่ากลัวกว่านี้นะฮะแต่ว่าโอ้โหซูเปอร์เบจิโต้ครับผม stride ใบเดียวนะครับซามัดแดงตายเลยนะครับผมอะไรมันจะโหดขนาดนั้นนะครับโอเคนะครับผมการต่อสู้ยังดำเนินต่อไปนะครับทรังเปิดมานะครับตรงนี้บาดัก cover change ลงมานะครับ stride ชนกัน โอ้โห damage มันเวอร์วังอลังการมากเลยนะครับ900นี่ชนะไปอย่างเหลือเชื่อมากนะครับ เริ่มลนนิดนึงนะครับมีสติแตกนะครับหลังจากที่ซามัดโดนเข้าไปนะครับผมหมัดเดียวตายนะครับเป็นอะไรที่ค่อนข้างช็อกน่าดูนะเป็นผมผมก็ช็อกนะฮะ แท็บหลอกทีนึงนะสำเร็จนะครับกด Main Ability มาแล้วก็ทำการกด Ultimate นะครับจังหวะนี้ เพื่อฟื้นเกจหลบขึ้นมานะครับแล้วก็จัดการชีวิตแรกนะครับของโกฮังนะครับ pop Endurance ขึ้นมา อีกฝั่งหนึ่ง main ability นะครับรอดูเชิงกันนะครับ เรารอจังหวะพุ่งเข้ามาแล้วก็เป็นการ์ดฟ้านะครับ ไหมซิ่งรัดมาจังหวะนี้ผมสลับเอาโกฮังลงมานะครับผมโอ้โหกล่าวไว้แล้วนะครับแต่ว่ามือช้าไปนิดนึงนะครับตัดสินใจช้าไปหน่อยนะฮะแต่ก็ยังถือว่าเป็น play ที่โอเคนะครับ เดาการ์ดไม่ถูกแต่ไม่เป็นไรนะครับเราก็ยังมี Endurance เช่นเดียวกันนะครับผมก็เป็น meta ที่ค่อนข้างลำบากทีเดียวนะครับในตอนนี้ ยังเหลืออีก2ตัวแน่นอนว่ามี3ชีวิตนะครับผมเพราะว่าทรังนี่ยังไม่ได้ pop Endurance มาเลยนะครับหลบไปได้นะครับจังหวะนี้ แล้วโกฮังผมโดนพ็อปชีวิตแรกแล้วก็ชีวิตที่2ตายไปจนได้นะครับ โอ้จังหวะนี้ทรังนะครับกด main ability ในจังหวะที่เบจิโต้พุ่งเข้าไป tackle พอดีนะครับเบจิโต้ได้เปิดนะครับแต่ว่า buff ของบาดักจะหายไปแล้วหรือเปล่านะครับ ยังได้อยู่นะ strike 2ทีกด main ability มาแล้วเตรียมนะครับผมต้องมีคนตายแน่นอน1คนนะครับแต่ว่าทรังนี่แหละนะจะเป็นคนโดนแล้วเรียบร้อยนะครับผมสำหรับตาแรกนะครับ เดือดมากนะครับหมัดเดียวนี่สำคัญสุดๆนะฮะ เจอกับก๊อตคีแน่นๆเลยนะครับผมรอบนี้นะครับเบจิต้าเปิดมาก่อนนะครับเป็นสีเหลือง แล้วก็ชนะโทกิปากิมาได้นะครับผมแบบเฉียดฉิวนะฮะโอ้โหได้น้อยแต่ว่าอีกฝั่งน้อยกว่านะครับบาโดสลงมาแล้วนะครับผมจะทำยังไงต่อครับบาโดส บีโตมีการ์ด draw speed นะครับแต่ว่าออกมาชาร์จนิดนึงอ้าวกด float นะครับผมแล้วก็น่าจะเลยเวลาไปแล้วนะฮะ สลับลงมานะครับเป็นโกคูบีต้า ถอยหลังไปหลบได้นะครับผมโอ้โหสวยงามจังหวะนี้โกฮังมาแล้วนะครับ พุ่งเข้าไปใกล้บีต้าว่าไงนะครับไซส์สวนกัน โดคิบากิรอบนี้ 9.9 ดีทีเดียวนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็ดีขึ้นนะครับแต่ยังดีไม่พอนะ ได้เวลาโกฮังนะครับเปิด combo บาดักเตรียมลงมา support หรือเปล่าครับรอดูจังหวะนิดนึงนะครับผมจังหวะนี้ side step นะครับเอาการ์ด draw speed ของโกฮังเก็บดราก้อนบอลก่อนนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันนะครับ กดการ์ดเขียวรีคิขึ้นมานิดนึงนะครับจะได้ต่อ blast ได้อีกทีนึงนะฮะ แต่หลุด combo ไปแล้วนะครับอีกฝั่งหนึ่งกดการ์ดเขียวมาได้นะครับผมโอ้โหแต่โดนไปเต็มๆหน้าเหมือนกันนะครับผมยังไม่ได้เปลี่ยนตัวนะครับ รอจังหวะอยู่นะครับยังเก็บ Vanish ไว้นะครับไม่อยากเปลี่ยนใส่หน้าบีต้าตัวนี้นะครับถอยหลังมานะครับ บาดักลงมานะครับ บีต้าการ์ดเขียวมารอดูเชิงว่าไงครับถอยหลังไปสุดจอนะครับแล้วก็ผันกลับมานะครับ เป็นวาโดสกด main นะครับโดน tap อีกทีนึง เอาไงต่อครับจังหวะนี้ใช้ก็โอ้โห tackle เข้าไปนะครับผมจะส่งโกคูมาหรือเปล่านะครับ โดน critical ไป1ทีค่อนข้างแรงนะครับผม แล้วบาโดสจะเอาไงครับ เกมนี้ค่อนข้างแรงนะครับซูเปอร์บีโต้ลงมาปล่อย blast ใส่นะแต่โกคูไม่เป็นไรครับแค่เสื้อขาด จังหวะนี้เหมือนจะ lag หรือเปล่าครับยืนนิ่งรับไปเต็มๆนะครับก็เลยโดน rush ไปแต่ว่าเปลี่ยนบีต้าลงมาได้นะครับ น่าสนใจมากครับว่าซูเปอร์บีโต้จะจัดการบีต้าได้ไหมโอ้โหได้นะครับผมแต่ว่าต้องให้ rush ผ่านก่อนนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าโดนเดานะครับรอบนี้ โดนเตะกลับมานะครับเลือดลดเยอะเหมือนกันหลบหนึ่งทีนะครับเสร็จแล้ว โกฮังนะครับโอ้โหยืนมองหน้ากับเบจิต้าหมัดสวนกันนะครับจังหวะนี้โดกิปากิมา972อีกฝั่งหนึ่ง949นะครับชนะอีกแล้วนะครับน่าจะกุมขมับน่าดูนะครับโอ้โหโดนเตะทีหนักมากครับบาโดสมาเปล่ายังมาไม่ได้นะครับเบต้าตายไปแล้วนะครับสำคัญมากนะครับตรงนี้นะ อีกฝั่งหนึ่งถ้าสลับเป็นเบต้ามาก็จะน่ากลัวมากนะครับเบต้ามาแล้วนะครับพร้อมกับการกด main นะครับเราได้เห็นนะจังหวะนี้ tackle ชนกันนะครับถอยหลังเอาไงต่อครับเรายังมี tackle อีกหนึ่งทีอีกฝั่งหนึ่งหลบได้แล้ว โดนต่อนะครับจังหวะนี้ติด critical นะครับแรงมากเลยครับโกฮัง ขนาดว่าอีกฝั่งหนึ่งดาวเยอะมากนะครับ โกฮังตอนนี้ไม่ได้มี Type Neutral นะครับแต่ว่าได้ critical มา tap หนึ่งทีโดน blast เต็มๆครับ จังหวะนี้โอ้โหเปลี่ยนหลบมาสวยนะครับผม drop combo นะครับเบต้า blast ต่อมาครับรุนแรงมากครับผมเป็นการ์ดสมเป็นการ์ดที่ดีที่สุดแห่งปีจริงๆนะครับครับโกคูวีต้าคู่นี้นะครับแรงจริงๆบาดัก blast ไปนะครับผมโอ้โหเบต้า tap สวนมา เอาไงต่อครับรอดูจังหวะกันนิดนึงสลับมาเป็นโกคูเอาการ์ด draw speed นะครับเป็นการเลือกที่ดีนะครับผมแล้วก็จังหวะนี้ mid range strike นะครับไม่น่าเชื่อนะว่าจะทำอะไรแบบนี้มาได้นะ บาดักโดนนะครับผมแต่เรายังมี main ability นะครับผมเพิ่มการ์ด draw speed แล้วก็ทำการ ยิง ultimate ได้เหมือนกันนะครับผม ได้เกตหลบคืนมานะครับ ตัว buff เรายังอยู่นะครับผมแต่อีกฝั่งเหลือตัวเดียวนะผมเดียวกับเทียมมี่กด blast มารัวๆลูกจังหวะนี้ tap ได้หรือเปล่าไม่ทันหลบได้นะครับโกคูนะครับหลังใช้การ์ดฟ้าไปแล้วนะครับผมก็จะรีเกตหลบนะครับเป็นความสามารถที่โหดมาก โกฮังอนาคตมารับนะครับบีต้ามาโดนตัดการ์ด2ใบนะครับโอ้โหจังหวะนี้ drift ไม่สำเร็จนะครับผมอีกฝั่งหนึ่งกด blast มาสวยนะ โกฮังจะโดนลบเลือดหลอดแรกหรือเปล่าอู้แต่จั่วไม่ได้แค่ใบเดียวนะครับเอาแล้วอีกฝั่งหนึ่งกดการ์ดเขียวมีการ์ดฟ้าแล้วใช่ไหมนะครับน่าจะรอจังหวะอยู่อู้โกฮังรอจังหวะเหมือนกันโดน blast เป็นเต็มใส่หน้าตายไปเลยนะครับ บีต้ารีเลือดมาจะเต็มอยู่แล้วนะครับไม่น่าเชื่อโอ้จังหวะนี้จะ blast นะครับแต่ไม่ทันนะครับผมโอ้โหโดน strike ไปก่อนนะครับแล้วก็เป็นตาตัดสินเลยนะครับก็ว่าได้นะครับโดน down rush แต่ก็ยังสำเร็จนะครับ สวยงามมากครับจังหวะนี้
本気を出させないまま終わりか。
มาเจอกันกับทีมฟิวเจอร์อีกครั้งนะครับคราวนี้มาเป็นโกคูแบล็กเขียวนะไม่ได้เห็นนานแล้วนะครับหลบไปได้เปิด strike มานะครับ ยังเป็นตัวที่น่ากลัวอยู่หรือเปล่านะครับสำหรับโกคูแบล็กครับน่าสนใจทีเดียวนะครับ super vegito นะครับลงมารับได้แต่ว่าจังหวะนี้ drop combo ไปแล้วนะครับยืนนอนจังหวะนิดนึงนะครับ strike ใส่เข้าไปได้นะครับเปิดจังหวะสวยโกฮังอนาคตจะมานะครับ drop combo สวยงามนะครับผม drop รอไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เป็นโกฮังอนาคตเราบ้างนะครับพร้อมกับ buff ของบาดัก แค่หมัด2ทีเลือดเกือบหมดหลอดแล้วนะครับแล้วก็พ็อปชีวิตแรกขึ้นมาสำเร็จนะครับโกฮังโดนอย่างหนักหน่วง จังหวะนี้ แท็บหน้าจอนะครับ อีกฝั่งหนึ่งโอ้โห stride สวนมาเลยนะครับน่าจะหลบได้นะไม่งั้นได้เปิด combo ต่อโกหังตายไปแล้วนะครับแต่ว่าส่งบาดักมารับนะครับ ซูเปอร์บีโต้ถึงคิวเราแล้วนะครับแต่ว่าลงมาไม่ทันขาดไปวินึงโอ้โหกด stride รอแบบนี้ ได้ cover change นะเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับใน meta ยุคนี้นะ อย่างน้อยต้องมีหนึ่งตัวตัด combo ศัตรูนะเพื่อที่จะตัดการเก็บดราก้อนบอล Rising Rush ออกไปก่อนนะ tackle มาสวยจังหวะลูกนี้โอ้โห หลบด้านข้างนะครับโกหังมาหรือยัง ตัดสินใจใช้การ์ดฟ้ากับซูเปอร์บีโต้ครับ damage ถือว่าโอเคอยู่นะครับแม้จะไม่แรงมากแต่ก็ติด bleed นะครับผมจังหวะนี้กดการ์ดเขียวต่อหน้าครับอีกฝั่งพุ่งมา stride ใส่โกฮังโดน PV นะครับ เอาละครับผมจังหวะนี้จะเป็น rush จากอีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่านะครับทรังมาแต่ว่ายังไม่ได้มี main นะ เกตยังน้อยอยู่นะครับยังไม่โดนอัดเท่าไหร่นะครับโอ้โหจังหวะนี้ blast มารอยื้อรอจังหวะหลบนะครับ บาดัก กด main ไปจังหวะนี้แล้วกดการ์ดฟ้านะครับโอ้โหแทงท้องทะลุครับทรังกับตายแต่ยังไม่ตายนะครับจังหวะนี้หลบมาแล้วไงต่อครับยืนมองหน้ากันสไลด์สวนกันอีกแล้วนะครับ โดกิบากิไม่ค่อยดีนะโอ้แต่ฝั่งแย่กว่าเยอะนะ871ไม่น่าเชื่อ ถ้าว่าทรังตัวนี้ก็ยังไงต่อครับยังส่งมานะไม่น่ากด stride นะน่าเข้าไป tap ถ้ากับว่าชีวิตนี้ทรังยังไม่โดนลบไปนะ แล้วก็ Rising Rush ใส่นะครับโกหังอนาคตนะครับไม่มีชีวิตให้เก็บแล้วนะครับตายลูกเดียวนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นทางเลือกที่ดีหรือเปล่านะครับแต่ว่า Rising Rush ผ่านไปได้นะ ต้องมาดูผลกันนะว่าเป็นทางเลือกที่ถูกต้องแล้วหรือเปล่านะที่คิดจะเก็บ โกคูแบล็กเขียวไว้นะครับอาจจะดีแล้วก็ได้นะ จังหวะนี้พุ่ง tackle มานะครับโอ้โห เปิด combo ได้ครับแต่ซูเปอร์เบโต้ชิวๆนะครับเรายังมีตัว cover change อย่างโกฮังนะครับตัดการ์ด2ใบแต่อีกฝั่งกด main นะครับเพื่อทำการรีการ์ดขึ้นใหม่ทั้งมือนะครับเป็นความสามารถที่ยังโหดอยู่นะแล้วก็เรียบร้อยนะครับชีวิตแรกโกฮัง จะโดนหรือเปล่านะครับ blast อีกทีไม่น่ารอดนะครับโอ้โหจังหวะนี้โกฮังอนาคตตายใน combo เดียวนะ เบโต้ พุ่งเข้าไป กด main ใส่หน้านะครับแล้วอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมโอ้โหตายในใบเดียวอีกแล้วนะครับ จังหวะนี้โอ้พุ่งเข้ามาแล้วกาลิกันนะไม่ทันนะครับเลยเป็น LF ไปเลยจากซูเปอร์เบโต้นะครับ นี่เรียกว่าเป็นทีเผลอเลยก็ว่าได้นะดาบคู่ผสานพลังมาแล้วนะ
本気でやってこのざまだったかな。
เจอกับทีมม่วงล้วนนะครับมีโกฮังตายฟื้นนะครับแล้วก็มีเซนไค6ซูเปอร์บีโต้นะครับน่าสนใจทีเดียวว่าจะเป็นยังไงนะครับเปิดมาด้วยบาดักได้อย่างสบายใจนะครับเจอทีมแบบนี้ tackle เข้าไปสวยนะครับได้เปิด combo แต่แน่นอนว่าอีกฝั่งเห็นว่าเป็น stride นะครับซูเปอร์บีโต้ดีกลับมาไม่มีการ์ดฟ้านะครับ เปลี่ยนมาเป็นโกฮังนะครับสีเหลืองโกฮังตอนนี้สำคัญมากนะครับผม จังหวะนี้ได้ blast สวยงามแล้วครับผมโกฮังตายฟื้นจะพุ่งมาเปลี่ยนแทนหรือเปล่านะครับ บนมือมีแต่ stride นะครับยอดเยี่ยมเลยทีเดียวได้ critical นะครับเป็น damage ที่ดี จั่วการ์ดเขียวมาจังหวะนี้ลำบากนิดนึงนะโอ้โหแต่ว่ากดการ์ดฟ้าใส่หน้าโกฮัง หลบได้นะครับผม แล้วก็ตีไม่เข้านะครับกดการ์ดฟ้า buff เพื่อนมาโดนนะครับ strike ติดกันอีกแล้วนะครับโดนตัด combo เช่นเดียวกันนะครับจังหวะนี้ tap ไปไม่ติด อีกฝั่งหนึ่งนะครับกดการ์ดเขียวเห็นหรือเปล่าการ์ดฟ้าจะพุ่งเข้ามาแต่ว่าน่าจะทันนะครับจังหวะนี้ โอ้โหเปลี่ยนเป็นเบต้าแต่ว่าโดนหมัดเดียวตายครับโกคูเบต้าโอ้โหน่าจะเลิกเล่นไปเลยนะแบบนี้ โอ้โหอย่างว่านะครับไม่ว่ากันนะครับใครจะไปคิดนะผม damage เวอร์วังอลังการจริงๆนะครับผมสำหรับ super vegito นะครับมาดูกันในตานี้มันจะเป็นยังไงนะครับเปิดมา tackle แล้ว stride ชนกันนะครับ เจอกับโกคูบีต้าอีกแล้ว 932 แพ้ไปอย่างเฉียบขาดนะครับรอบนี้มาเป็นทีม meta เลยนะครับ meta ของเกมตอนนี้เลยนะครับนั่นก็คือ2 Endurance นะครับแล้วก็โกคูบีต้าใหม่นะครับผม โกฮังอนาคตโดนไป1ใน4นะครับผม นี่ขนาดชนะทางสีนะมันโหดเหลือเกินนะครับจังหวะนี้พุ่งเข้ามา tackle แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งกดการ์ดนะครับผมเขียวอีกแล้วยังไงต่อครับจะยกมือกด blast จะโดนเตะทีดึงเจ็บนะครับ มี cover change จากทรังนะครับผม cover change strike สวยงามนะครับแล้วการ์ดฟ้าต่อเลยนะครับรับไปเต็มๆโกฮังนี้ โดนหนักๆคนเดียวเลยนะครับรอบนี้เอาไงต่อครับต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ ศัตรูยัง blast มารัวๆทางนี้เป็น stride แล้วนะครับผม ยังไงต่อครับ rush มาอย่างไวนะครับโอ้โหรอบนี้เราต้องเสียสละ super vegito showcase ของเราไปนะครับผม แต่ว่าเราเดาได้นะครับไม่น่าเชื่อนะครับผมโอ้โหเกือบแล้วที่จะเป็น showcase ที่ไลบีโต้นะครับเดา strike ได้นะครับ อีกฝั่งหนึงหลบพอดีนะครับจังหวะนี้ได้เปิด combo นะครับ ห้ามยิง blast นะครับจังหวะนี้ต้องระวังให้ดีแต่ว่า drop combo มาได้สวยนะครับ โกฮังนะครับผมมาถึงโกคูจะมาหรือเปล่านะครับยังเป็นบาดักอยู่นะครับสามารถกด main เพื่อลบเลือดหลอดเลือดหลอดแรกได้นะพร้อมการ์ด draw speed ของบาดักนะฮะ blast มาหนึ่ง มีอีกหนึ่ง blast อีกฝั่งไม่กล้า cover change นะครับแล้วจังหวะนี้ตัดสินใจนะครับ ยัด ulti นะครับแต่ว่าโกคูมารับแทน เสียดายไม่ติด crit นะครับ ถ้าติด crit น่าอาจจะตายได้นะต้องระวังให้ดี โกคูนะครับได้เปิด combo แล้วนะครับแต่ว่า rush โดนเดานะกลัวน้อยลงโอ้โหจังหวะนี้ บาดักต้องรับไปเต็มๆนะครับ เลือดเหลือน้อยหมดเลยทั้งทีมเนี่ย อีกฝั่งยังมีพลังอยู่เต็มที่ ครั้ง tap มาลูกนี้กด main ability ทั้งที่ หลอดยังไม่เต็มนะครับเป็นอะไรที่ค่อนข้างไม่ดีเท่าไหร่นะครับในการทำ combo แบบนี้ โกฮังอนาคตใหม่อีกแล้วนะครับโอ้โหแต่ว่าเราสามารถ pop endurance ได้แล้วนะครับผมหมดแล้วชีวิตแรก แล้วก็เอาตินะครับผมจัดการโกฮังอนาคตอีกฝั่งหนึ่งไปได้นะครับ นี่เป็นเพราะเราดาวรัชอีกฝ่ายได้เลยทีเดียวนะครับโอ้ยังไม่ได้นะครับ ยังไม่ตายนะตั้งที่เลือดเราต่ำกว่า 50% แล้วนะครับกดลูกนี้ไป ไม่ได้นะหลบแล้ว strike ต่อโกคูเบต้าลงมาโอ้โหแต่ว่า เป็นการเล่นที่เดือดมากนะครับ rush ใส่หน้าตอนที่เปลี่ยนลงมาตรงๆเลยนะครับผมแล้วก็ผ่านไม่ได้ด้วยนะ โอ้โหเป็น play ที่น่ากลัวมากนะจังหวะนี้ สุ่มเสี่ยงที่จะโดนสวนหลบได้นะครับผมแต่ก็ ถือว่าตอบแทนมาแล้วนะครับจังหวะนี้เหลือแค่ตัวตายฟื้น2ตัวนะครับทรังไม่มี main แล้วนะครับน่ากลัวน้อยลง เบโต้ลงมา cover ได้สวยงามนะครับจังหวะนี้อู้แล้วไงต่อ tap มาอีกฝั่ง กดการ์ดเขียว ไม่มีหลบแล้วนะครับโดนเต็มๆ ทำอะไรไม่ได้นะ main ability มา secure kill หรือเปล่านะ strike หนึ่งทีก่อนนะครับผมเพื่อลดเลือดอีกหนึ่งตักแล้วก็จัดไปเต็มๆนะครับKO นะครับ Nullify Endurance เป็นอะไรที่สำคัญมากนะใน meta ยุคนี้เหมือนกันนะ โกฮังกระโดดรัวๆเลยนะครับจังหวะนี้เราเหลือนิดเดียวนะครับเราก็จะชนะแล้ว ต้องคุมเกมให้ดีนะเพราะอีก2ตัวก็เลือดน้อยเช่นเดียวกันนะครับอีกฝั่งนึงอาจจะมี rush แล้วก็ได้นะ อูดพุ่งมาจังหวะนี้ ไม่ทันนะครับแล้วก็ ulti มาส่งโกฮังตายแทนนะครับมาเพื่อตายนะครับโกฮัง ไม่เป็นไรครับเรายังมีบาดักแล้วยังมี ปีโต้อยู่นะ จะมี rush หรือเปล่า blast มาจังหวะนี้เรียบร้อยนะครับผมโอ้โหแอบเสี่ยงอยู่นิดนึงนะครับ สามารถชนะไปได้นะครับ เกมสุดท้ายนะครับมาเจอกับทีมโอ้โหแข็งแกร่งน่าดูนะครับดาวแน่นๆนะครับจังหวะนี้นะครับเปิดมาโกฮังแดงนะครับ ไม่เข้านะครับผม มาเป็นโกฮังเหลืองแทนไม่เข้าเหมือนกันนะครับตีไม่เข้าจังหวะนี้อีกฝั่งหนึ่งน่าจะ build defense มามากๆเลยนะครับเลือดโกฮัง2.6 ล้าน ใส่บีโต้ยังไม่เข้าเลยนะครับเอาจริงๆนะครับบีโต้ strike ไปอีกฝั่งหนึ่งถอยหลบนะครับแล้วก็ยังไงต่อครับ tap มาจังหวะนี้ดึงจังหวะกันนิดนึงนะครับเราหลบได้หรือเปล่านะครับโอ้โหแล้วก็การ์ดเขียวมา barrier นะครับอีกฝั่งจะโยกไหมนะครับยัง tap มาต่อ ยังไงต่อครับจังหวะนี้ PV ได้นะครับแต่ว่าเป็นโกจิต้า4นะครับผม แล้วก็มาเป็นโกฮังอนาคตนะครับอีกฝั่งสามารถเอาโกฮังแดงมานั่นนะครับผมเรากำลังโดนบล็อกทางสีอยู่นั่นเองนะครับต้องหาทางหลุดจากกรอบตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับผม เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งนี่แดงเหลืองแล้วก็เขียวนะครับ box out เราพอสมควรนะครับ tap หลอกได้นะครับจังหวะนี้ได้เปิดมาเป็นโกจิต้าแล้วอีกฝั่งน่าจะส่งโกจิต้า4มาโอ้ยังเป็นโกฮังนะครับ เลยโดนมาเต็มๆนะครับแล้วยังไงต่อครับจังหวะนี้เลย rush เลยแล้วกันนะครับเพราะว่านะครับ การลดเลือดค่า endurance ไปก่อนก็ถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องยิงให้ตายไปเลยก็ได้อ้าวแต่ว่าโดน เดาได้นะครับและนี่ก็คือเหตุผลนะครับว่ายิงไม่ยิงไงก็เหมือนกันนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง blast มานะครับ main เข้าไปแต่ว่าน่าจะหลบทันนะครับโหน่าเสียดายจริงๆนะครับระยะมันไกลไปหน่อยนะครับ มือแน่นนะครับอีกฝั่งหนึ่ง ยังไงต่อครับโอ้โหจังหวะนี้รอสวยนะครับ nice play นะครับอีกฝั่งหนึ่งโกจิต้าก็จะ เป็น type neutral นะครับผมสามารถตีเข้าเราได้ โดนลบ buff ไม่เป็นไรครับโกฮังมา Nullify Cover Change นะครับ ยืนนิ่งรอส่งโกฮังมาโดนการ์ดฟ้าไปเต็มๆนะครับ Strike cancel ลูกนี้ โอ้โห จังหวะนี้เจอ พุ่งเข้าไปแบบนี้ซวยแล้วนะครับ เพราะว่าบาดักกำลังมานะครับแต่ว่าโกฮังหนีไม่ได้ กด main ability มานะครับ แต่ว่าคีไม่มีครับน่าเสียดายจริงๆศัตรูหลบไปก่อนนะครับ แล้วกด main มานะครับ ดูสิว่าเราจะโยกไม่โยกยังไงนะครับ เรายัง trap ต่อได้พลังหมัดเราแรงเหลือเกินนะฮะ ถึงกับต้องวิ่งหนีนะครับ mid range strike นะครับผม หลบได้แต่เราก็มีหลบเหมือนกันนะครับ และนั่นก็คือสิ่งที่เราคาดหวังไว้นะครับ เพราะว่าพระเอกกำลังจะมาแล้วนะครับซุปเปอร์เบจิโต้ สวยงามครับ อู้รุนแรงเหลือเกินนะครับผมสองหมัดกับตายนะครับอ้าวไม่มี main ครับผมลืมฮะไปกด main อย่าเลยครับ <laughs> มือนี่รัวไปยิกๆที่ main นะครับแต่ว่าใช้ไปแล้วนะครับลืมไปนะ เลย drop ไปเต็มๆนะครับจังหวะนี้โดนรัดสวนใส่หน้ามาไม่น่ารอดนะเอาแต่ดาวการ์ดได้อีกแล้วนะครับ อะไรโชคดีปานนั้นครับเหลือเลือดหนึ่งนะครับ หลบไปได้สวยงามครับอู้จังหวะนี้ overextend นะครับ แต่ว่าโกฮังกำลังจะมา อีกฝั่งไม่ drop combo นะครับคงรีบนะ งานเร่งครับงานเร่ง โกฮังกด main น่ากลัวมากครับจังหวะนี้พุ่ง trap เข้ามา โกฮังกดการ์ดเขียวแล้วเป็นบาดักโอ้โหจังหวะนี้นะครับ สำคัญมากครับโกจิต้าสี่จะมาหรือเปล่าไม่ทันนะมาไม่ทันโดนสองหมัดตายเลยครับ แล้วก็โดน blast นะครับ blast armor ไม่ช่วยนะครับ strike อีกทีหนึ่งโอ้โหเรียกได้ว่าโดนดักทุกใบนะเป็นผมนี่เลิกเล่นไปแล้วนะ เหลือเรื่อยนิดนึงนะครับแล้วก็เบโต้ลงมาเก็บงานให้เรานะจะเก็บได้หรือเปล่าครับ double guard draw speed ไม่ถึงนะครับ หลบไหมครับหลบอีกนะครับมีฝ่ายใจสู้จริงครับ เลือดเหลือติ่งหนึ่งไงต่อโดน trap ไม่ตายครับถึกเหลือเกิน เอาไงต่อครับอ้าวมาให้ค่านะครับเรียบร้อยนะครับโอเคนะแง่มันก็น่าหลบบาสมันไม่น่าหลบไอ้การ์ดฟ้าเลยนะโอเคครับผมและนี่ก็คือซุปเปอร์เบจิโต้ของเรานะครับ zenkai7นะครับเรียกได้ว่าเจอ buff ของบาดักไปเนี่ยรุนแรงมากๆเลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในฐานะของสีม่วงแล้วเนี่ยผมก็ยังมองว่านะครับผมถ้าเราจะเลือกสีม่วงตัวเดียวยังไงโกคูกับเบจิต้าตัวใหม่ก็เก่งกว่าเยอะแยะมากมายนะครับแต่ยังไงเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ยังมีความสามารถเซนไค buff นะครับผมที่สามารถ buff ไซยันได้ด้วยและแน่นอนว่ายังไงก็เป็นตัวละครที่ดีถ้าเกิดว่าจะจับไปคู่กับโกคูเบจิต้าในทีมม่วงล้วนเช่นเดียวกันนะครับเป็นตัวเลือกที่แข็งแกร่งมากๆเลยนะครับสำหรับซูเปอร์เบจิโต้ตัวนี้นะครับผมและนี่คือรีวิวทั้งหมดนะครับถ้าชอบคลิปนี้และอยากเห็นคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับอย่าลืมเช็คลิงก์ใต้ description สำหรับนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ